สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันอังคารที่ 5 มีนาคม 2567 สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นกับลาซิโอ ไม่ว่าจะมองมุมไหนเกมนี้ผู้มาเยือนอย่างลาซิโอ ก็ต้องเป็นรองสถานเดียว แต่ด้วยผลการแข่งขันในนัดแรกที่เซอร์ไพรส์ด้วยการเอาชนะมาได้ก่อนทำให้นัดเยือนคราวนี้ พร้อมสู้แบบถวายหัวแน่ๆ และยังมั่นใจว่าเกมนี้สู้ได้สนุกละครับ ด้านบาเยิร์นเจ้าบ้านนัดนี้จำเป็นต้องเดินหน้าเพื่อทวงสกอร์กลับคืนมาให้เร็วที่สุด แต่ถ้าใครได้ติดตามผลงานของเสือใต้ในช่วงหลัง จะเห็นว่าเกมรับมีช่องโหว่เยอะเลยทีเดียว และการโหมบุกคู่แข่งในวันนี้ อาจจะโดนหมัดน็อกของคู่ต่อสู้ เล่นงานแบบทีเดียวจอดก็ได้ละครับในเชียร์ลาซิโอโก้จริงๆครับวันนี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ